ครับสำหรับในปีนี้นะครับระยะเวลาที่หยุดไป สาม ปี แล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปให้เด็กเนี่ย force เด็กให้ทำสิ่งที่ยากๆมากเกินไป จะทำให้กล้ามเนื้อจะจำสิ่งที่ผิด เพราะนั้นการเริ่มต้นด้วยการประกวด marching การฝึกแถวนะครับ marching fundamental นะครับก่อนหน้าที่เราจะมาเดิน marching fundamental เนี่ยเราได้เล่นบรรเลงครับ คือ playing fundamental คือเครื่องเป่า long tone lip slur สเกลต่างๆ แล้วเล่นได้แล้วเราก็ต้องฝึก marching fundamental ในการเดินนะครับ หลายๆ วงก็เริ่มได้ดีนะครับ มีคุณภาพแล้วก็ก็ทำในประสิทธิภาพที่เด็กๆจำกัด แล้วก็เด็กๆเล่นดนตรีอย่างมีความสุข ไม่ได้ทรมานหรือไม่ใช่โดนกดดัน ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆ วง และก็ขอส่งกำลังใจให้นักเรียน วงโยธวาทิตทุกๆ คนนะครับ ให้พยายามต่อไปแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
การประกวดวงโยธวาทิตที่จัดโดยกรมพละศึกษาในปีนี้นะครับก็คือภาพรวมในการประกวดเนี่ยหลังจากที่เราห่างหายในการจัดไปเนี่ยประมาณสองปีนะครับก็เหมือนเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเริ่มต้นทำกิจกรรมง่ายๆนะครับโดยการประกวดเนี่ยก็คือจะเป็นประเภทเดินแถว Marching Band นะครับก็คือมีการประกวดประเภทเดียวเพราะว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กๆนะครับไม่ได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับไม่ได้มีการฝึกซ้อมร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเวลามาเรามาเริ่มปีนี้เนี่ยก็เริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆนะครับแล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับจากที่ผ่านไปสองปีเนี่ยถือว่าดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีพื้นฐานที่ถูกสอนกันต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคาดว่าในช่วงปีถัดไปนะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นมีมากขึ้นมีเรื่องที่ ยากมีเรื่องที่ท้าทายความสามารถของเด็กๆเพื่อให้เราพัฒนากันขึ้นไปได้ถึงอีกจุดหนึ่งครับ
เห็นได้ชัดว่าหลังจากที่เราหยุดมา สาม ปีนะครับ ปีนี้มีวงสนใจค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ วงเนี่ยที่เข้ามาชมการประกวดนะครับ เท่าที่ผมสังเกตเห็นคือทุกคนที่มาดูการประกวดเนี่ยรู้สึกโหยหา แล้วก็รู้สึกคิดถึงการประกวดวงโยธวาทิตมาก ๆ นะครับ แล้วหลาย ๆ คนหลาย ๆ วงก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้มาร่วมแล้วก็ได้มาชมการประกวดในครั้งนี้นะครับสำหรับปีถัด ๆ ไปนะครับ ผมหวังว่าการประกวดนะครับก็จะมีรายการแข่งขันเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากตอนนี้นะครับ แล้วก็มีการแข่งขันที่หลาย ๆ วงมาเข้าร่วมการประกวด และพัฒนาวงการวงโยธวาทิตของประเทศไทยไปด้วยกันครับ
ความพร้อมในการลงแข่งครั้งนี้ ใจเด็กๆอ่ะพร้อมมากนะครับเพราะว่าเขาอยากเป็นความฝันของเขามาบางคนเนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่ม หนึ่ง เลยนะครับแล้วเด็กๆหลายคนในวงก็มีความใฝ่ฝันอยากที่จะประกวดเพราะว่ามันคือปณิธานของวงนะครับ
วันนี้ก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เข้าร่วมรายการประกวดของกรมพละที่พวกเราตั้งใจที่อยากจะประกวดมามากๆค่ะ ก็มีความสุขมากค่ะ และก็สนุกมากค่ะ
ผมรู้สึกว่าครั้งนี้เราจะทำได้แน่นอนครับผม จะต้องทำดีมากกว่าเมื่อวานแน่นอนครับผม
คือวงของเรานี้ก็เป็นวงน้องใหม่ครับเพิ่งเข้ามาประกวดครั้งแรกนะครับประกวดครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่ามีความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่มาถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยครับจุดเด่นของวงเราก็เป็นวงน้องใหม่ที่ทำการฝึกซ้อมเดินแถวประเภท marching ที่มีโชว์เล็กน้อยให้ผู้ชมได้ตื่นเต้นไปทุกช่วงเวลาครับผม
ครับก็วันนี้ก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีครับ รางวัลที่อยากได้ก็อยากเป็นชนะเลิศเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเราซ้อมกันมาเหนื่อยมากครับ เป็นปีแรกของพวกเราก็อยากทำให้เต็มที่ครับ
รับหน้าที่เป็นคทากรนะครับ ผมก็คาดหวังที่จะได้ คทากรยอดเยี่ยมครับ ผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับ
วงของเรานะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เข้ามาร่วมในรายการแข่งขันของกรมพละนะคะก็ทุกคนมีความตื่นเต้นกับบรรยากาศนะคะในสนามศุภชลาศัยนะคะแล้วก็พวกเราเนี่ยก็พยายามตั้งใจอย่างเต็มที่ค่ะในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้พวกเราตั้งใจแล้วก็มีความมั่นใจเกินร้อยค่ะในการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเหมือนกันตั้งแต่เล่นวงโยมาก็แบบว่ามีความตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยครับที่ได้มาแบบว่าประกบวงโยในสนามแห่งนี้แต่ว่าพวกผมก็เชื่อว่าแบบว่าน้องๆทุกคนก็คงตื่นเต้นไม่แพ้กันนะครับแต่พวกเราอ่ะก็มีจุดเด่นอย่างหนึ่งที่แบบว่าพร้อมจะสู้ไปด้วยกันครับก็คือพวกเราสามัคคีกันครับและพร้อมจะสู้แล้ววันนี้พร้อมจะล่าเหรียญทองไปด้วยกันครับ
น้องๆทุกคนนะคะก็เต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็พวกเรานี้ค่ะพวกเราจะเอาเหรียญทองกลับไปฝากโรงเรียนให้ได้ค่ะ